อยากมองพี่น้องมันงามแฮงมึงน่ะ งามคักงามแน่พุ่นนะมันหลายแม่นบ่เจ้า หลายคักหลายแน่พุ่นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้ามื้อนี้พามาเจิมอัลฟัลฟ่าพี่น้องได้อัลฟัลฟ่ามาเฮาต้องเมนูนี่พี่น้องขนมเส้น อยากไหมพี่น้องเห็นอัลฟัลฟ่าสดๆงามๆเลยเวลาอยากมองพี่น้องมันงามแฮงมึงน่ะ งามคักงามแน่พุ่นนะ สดๆกินก็ขนมเส้นไปได้เบิ่นก็แซ่บบัดนั้น นั่นล่ะพี่น้องมีแคบหมูนำแล้วก็มีแรดิชนี่ก็ได้มาใหม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆค่ะเบิ่งเส้นขนมเส้นพี่น้อง งามบ่ อันนี้มันปรุงเรียบร้อยแล้วนะนี่ปรุงน้ำปลาแดก เบิ่งน้ำต่างล่างดีๆ โอ้ยน้ำลายแตกมั้งเจ้าเอ้ย คุณนะแม่น้ำแม่ วิธีการทำให้หลายรอบแล้วนะพี่น้องเนาะรอบนี้ไม่ได้เฮ็ดเด้ โอ้ยนัว นัวมาเผ็ดแท้บัดนี้ หลายแห้งพี่น้องนี่ขนมเส้น คันกินบ่หมดนี่ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ มันหลายแม่นบ่เจ้า หลายคักหลายแน่พุ่นน่ะ เอาแล้ว ถ้ากล้องตัดบอกนี่เด้อ เบิ่งซอยกัน เผ็ดคักมื้อนี้ ปุ่มใส่ ป๊าดเผ็ดพี่น้องเอ้ย รสชาติคล้ายถั่วงอกอะค่ะพี่น้อง อัลฟัลฟ่า กินเคียมในมื้อนี้มื้อเจ้า ย่านสมัคร เผ็ด โอ้ คัก เผ็ด โอ้ เพิ่งไปซื้อมาใหม่ๆพี่น้องอัลฟัลฟ่าไอ้แมวเขาจะได้มาบางใดๆเนี่ย ตาไล่ เกลือก็มัก โอ้ คักแน่บัดนี้ บักพริกยังมาเผ็ดคัก หวานดีเลย เมนูผู้หญิงก็จังซี่เนาะพี่น้องเนาะขนมเส้นตำบักหุ่งซะ นี่ เห็นอัลฟัลฟ่ามาไม่อยาก เบิ่งน้ำ ไอ้ไม่ของชูๆเนี่ยค่ะ มันปิวไปไหม เตะบ่ถึงเตะไหมเนี่ย ลมพัดไป โอ้พี่น้อง คัก นี่แตกจนๆเนาะอยู่บ้านเนาะตอนเนี้ย <laughs> เพื่อนี่เด้อผู้ใดได้เมื่อบ้าน พี่น้องมึง เข้ากันดีคักไหม มัดพอดีพี่น้องอิ่มก็เศร้า หมดพอดีพี่น้อง เอาละ มันเผ็ด เที่ยวให้สนุก เที่ยวให้ปลอดภัยพี่น้องเด้อ ผู้ใดกลับบ้านสงกรานต์ อ่อนซ้อนนำอยู่พี่น้อง อยากกลับคือกัน แต่บ่ติดโควิดกลับแล้ว สถานการณ์โควิดนะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาเปิด มันก็ โอ้ เสียงก็เป็นแหบๆ สงกรานต์นี่เป็นปีใหม่ไทย ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ความสุขหลายๆพี่น้อง ไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าอยู่บ้าน ซุมนี้ก็ได้อยู่แต่ในเฮือนคือเก่าพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้เนี่ย นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจคือเก่าแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ได้เนาะ ฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook WernWoei Family นำอีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็ช่อง YouTube เฮาเลยพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเลยพี่น้อง เผ็ดไปจักสิเว้าอีหยังไม่เป็นหน้าซ่าไปเลยแหม หน้าซ่าแบบซ่าไปนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ด้วยค่ะพี่น้องคะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดพอดีพี่น้อง อิ่มแฮง ไปแล้วค่ะเด้อ